สุนัขถูกฉีดยาให้ตายก่อนฝัง แต่ตะกุยขึ้นมาจากหลุมได้ น้องหมาจอมอึดถูกเจ้าของฉีดยาอันตรายก่อนนำไปฝัง แต่มันพาตัวเองหลุดจากหลุมขึ้นมาได้ โอกาลิเซวา สตรีชาวรัสเซียวัย 39 ปี ขับรถผ่านไปเห็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด เดินช้าๆอยู่ข้างทางกลางสายฝน เปียกปอนไปหมดทั้งตัว ท่าทางดูอ่อนแรง ภาพสุนัขตัวนั้นติดตาเธอ ด้วยความที่เธอเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้วเป็นทุนเดิม เธอจึงตัดสินใจขับรถย้อนไป เพื่อไปรับและพามันขึ้นรถ และนำตัวสุนัขตัวนี้ส่งให้กับศูนย์ช่วยเหลือสุนัขไคซิตี้ ต่อมาทางศูนย์ได้แชร์ภาพของสุนัขบนสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อหาเบาะแสและที่มาของมัน กระทั่งทราบว่ามันมาจากเมืองเยมว่า และตามตัวเจ้าของได้ในที่สุด พวกเขาอ้างว่ามันสุขภาพไม่ค่อยดี จึงต้องฉีดยาบางอย่างเพื่อจบชีวิตมัน ก่อนจะนำมันไปฝังในป่า เจ้าของขอโทษในความผิดพลาดที่ทำให้มันถูกฝังทั้งเป็น อย่างไรก็ตาม ผลตรวจพบว่ามันไม่ได้มีปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง นอกจากหิวและหนาวสั่น สุขภาพโดยรวมถือว่าดี ซึ่งตอนนี้มันก็ได้บ้านใหม่แล้ว และได้รับความรักการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ